สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับแก้วของ tipco นะครับพอดีมันเป็นโปรโมชั่นนะครับที่ซื้อมาแล้วแถมแก้วก็เลยเอ๊ะอ่ะซื้อมาเดี๋ยวคราวนี้เรามาแกะดูพร้อมกันนะครับว่าข้างในเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะโอเคครับผมแกะออกมาแล้วนะจ๊ะเฮ้ยใช้ได้นะใช้ได้นะครับนี่เพียงให้ดูนะนี่เป็นลายอย่างนี้นะครับก็เขียนคำว่า tipco ตรงนี้นะจ๊ะแล้วอันนี้ก็อะไร summer summer ดิอ่ะก็นี้ summer นะครับหน้าร้อนอย่างนี้นะจ๊ะแล้วก็แกะตรงนี้ออกมา เอ้าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ตรงนี้นะครับเป็นแบบเอ้ยเกรดดีนะครับนี่ให้ดูตรงขนาดนี้นะครับปุ๊บนี่ นะครับอ่ะขนาดนี้นะครับนี่แนวลายก็สวยนะครับ เดี๋ยวให้ดูฝาทีหลังนะนี่ปุ๊บนะครับเอ้ยโอเคดีนะนี่เป็นลายผลไม้สวยนะมีลายผึ้งมีอะไรด้วย นี่สวยมากเลยนะจ๊ะ โอเคครับ โอเคพลาสติกตรงนี้ก็หนาใช้ได้อยู่นะครับ มาคราวนี้เรามาดูฝาฝามันคืออะไรเนี่ย เอ้า อ๋อ ตรงนี้เหรอ อันนี้นะครับ นึกว่าจะเป็นหลอดใส่ได้นะครับ ไม่ใช่นะครับ นี่คือเป็นที่ใส่หลอดแบบไอ้ตรงกลางนี้เตี้ยเลยนะครับผม นี่แล้วตรงนี้ก็จะเป็นฝานะครับไอ้เนี่ยก็เป็นข้างหลังมาทิป แล้วตรงนี้นะครับก็จะมีอะไรอ่ะ ไอ้ผลไม้ทิปโก้นะครับ แล้วก็เนี่ยให้หมุนได้นะครับนิดนึงนี่ตึ๊ดนะครับเนี่ยเหมือนกับเป็นรูปกระป๋องเขานะครับ ความจริงนะมันน่าจะเป็นเขาเรียกอะไรลายผลไม้หรือเป็นรูปผลไม้นะครับอันนี้เรียกเป็นกล่องผลไม้แบบดูแบบเฮ้ย คือประมาณว่า you ขายของมากครับคือประมาณว่าเรียกว่าอะไรอ่ะอยากขายของมากอ่ะคือถ้าเกิดเป็นเจ้าอื่นนะครับเขาจะเป็นรูปลายการ์ตูนเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่เนี่ยแบบกล่องทิปโก้อะกล่องหนึ่งแล้ววางเงี้ยเฮ้ยพยายามขายมากอะความจริงคุณ ใช้เป็นผลไม้แล้วเขียนคำว่าทิปโก้แบบไอ้ตัวนี้ครับมันจะไม่ดูเป็นการขายเกินไปนะไปตรงนี้แบบดูแบบเฮ้ยรู้เลยว่าของทิปโก้นะครับเออแต่ข้อดีคือมันก็มีเอกลักษณ์นะครับก็ตรงนี้ก็เป็นตรงกลางครับที่เสียบหลอดนะครับโอเคครับก็ถือว่าทำใช้ได้นะครับก็ของฟรีกับเนี่ยเกรดพลาสติกขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคผ่านอยู่นะครับผมโอเคครับถ้าจบการดูคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ